สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของธาตุน้ำนะคะ ราศีธาตุน้ำก็คือราศีกรกฎนะคะ ราศีมีน แล้วก็ราศีพิจิก หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ วันที่ก็พิมพ์ใต้คลิปนี้แล้ว แล้วก็อธิษฐานให้ดูได้ทางลัคนาเลยนะคะ แต่ไม่ว่าจะดูแบบไหนนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนดวงที่วางอยู่ตรงนี้ ก็ไม่ใช่ดวงคุณโดยตรง บางทีมันอาจจะไม่เกิดกับคุณก็ได้นะคะ อยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดและไพ่สามารถอ่านสลับกันได้ด้วย มาฟังกันว่าไพ่จักรวาลนะคะไพ่พรหมลิขิต สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอยากจะกล่าวอะไรธาตุน้ำบ้างมารับชมรับฟังกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณเลยนะคะ The Wheel of Fortune เป็นไพ่กงล้อแห่งโชคชะตา เป็นไพ่ดาว5คือดาวพฤหัส และเป็นไพ่ของพรหมลิขิต แล้วก็กรรมมาจักรนะคะ ตรงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะธาตุน้ำตรงนี้ New Love นะคะ รักครั้งใหม่มาแล้ว ไพ่ Stay Optimistic นะคะ ก็คือหมายถึงว่าจงศรัทธา อันนี้มินขอขยายนิดนึงนะ ไม่ได้แปลว่าให้คุณไปนั่งงมงายกับความรักมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ หมายถึงว่าคุณอาจจะเคยเจ็บอะนะคะ เคยผ่านอุปสรรคปัญหาความรักที่ทุกข์ใจ เคยจบมาในความที่คุณอุ้ยซื่อสัตย์คุณจริงใจกับใครคนหนึ่งทำไม เราอาจจะตอกย้ำความรู้สึกตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่รักเรา บางครั้งนะคะ การจากของใครบางคน การจบของใครบางคน ตอนนั้นเราอาจจะเสียใจ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปนะคะ คุณจะได้พบรักนะคนที่ศีลเสมอเรา คนที่คู่อธิษฐานขอพร สร้างบุญร่วมกันมาแต่อดีตชาตินะคะ ตรงศรัทธาคือเราจงคิดว่า เอ้ย ตรงคนนี้ไม่ใช่อีกหน่อย เราจะเจอสิ่งที่ดีๆนะคะ ดึงสิ่งดีๆเข้าน้อมเข้ามาสู่เรานะคะ เพื่อนๆ ตรงนี้นะ มาดูกันนะคะ ไพ่ Temperance ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแม่หมอว่าคุณคงพยายามแล้วล่ะ เป็นความรักที่บางคนอาจจะเจอคนที่แตกต่างกับเรา ไม่ว่าจะอายุนะคะ ความห่างไกล หน้าตาทางสังคมแม้แต่ความคิดก็ได้นะคะ ตรงนี้ แต่ทุกอย่างมันอาจจะคำว่านิ่งบางครั้งมันเป็นอาการบ่งบอกว่าจบได้ด้วยนะคะ ตรงนี้ บางคนความรักที่ผ่านมา10ถ้วย อาจจะเคยอยู่เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว นะแต่ตอนนี้มันเป็นปัญหาที่มีหลายๆฝ่ายทำให้เรามีปัญหากันนะคะมันนิ่งมันเงียบเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้อันนี้แม่หมอจะ clarify ขยายให้ละเอียดเนาะแต่ตอนนี้ขอดูก่อน ความรักในตอนนี้นะคะสี่ไม้เท้าคุณอยากได้ความรักที่มั่นใจและปลอดภัย คนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์คุณแล้วนะคะมี New Love เข้ามาตรงนี้ และ The Emperor อยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆนะคะใต้สำรับนะคะ เป็น The Sun ด้วย ความรักครั้งใหม่มาแล้ว คุณจะได้เจอ The Empress กับ The Emperor นะคุณเจอเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะจักรวาลบอกว่าคุณทั้งคู่น่าจะผ่านอะไรกันมาเยอะ หมายถึงคนใหม่เขาอาจจะเคยผิดหวังและเสียใจมาเหมือนคุณ ที่เคยเจ็บปวดและเสียใจ พวกคุณจะได้เจอกันนะคะ แบบ ผู้ใหญ่ ความรักคือความเข้าใจ ความรักคือการเติมเต็ม เป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน คุณจะรู้ค่าของความรัก ที่ผ่านมาเราอาจจะเคยเสียใจแบบไหน คนคนนี้เข้ามาเขาจะไม่ทำแบบนั้นคุณก็จะไม่ทำแบบนั้นแก่กันละกัน จะเข้ามาเติมเต็มและอบอุ่นนะคะตรงนี้นะแม่หมอพูดถึงคนโสดก่อนนะ หรือความสัมพันธ์นี้นะคะที่คุณจบกับใครมานานและแปลว่าคุณโสดเหมือนกัน นะบางคนอาจจะคิดว่าไม่มีใครสักทีไม่อะไรไม่มีหรอกนั่นแหละคือการปิดโอกาสตัวเองการปิดกั้นนะคะพลังงานดีๆจงคิดเสมอว่าอ๋อเราสร้างบุญสร้างกุศลเราต้องมีคู่ คนที่ใช่ จะต้องมาในเวลาที่ใช่นะคะตรงนี้นะมันทำบุญสร้างกุศลให้ตัวเองนะคะเพื่อนๆนะคะการขอพร นะคะเนื้อคู่คุณจะปรากฏจะมีความรักเขาครั้งใหม่ขึ้นมา อาจจะเป็นคนที่มีสีมีตำแหน่งหน้าที่การงานโตเป็นเจ้าของกิจการก็ได้หรือไม่ก็เป็นคนต่างประเทศนะคะไม่ก็ลูกครึ่งลูกเสี้ยวก็ได้เนาะเป็นคนที่โดดเด่นทำให้คุณยิ้มได้ทำให้คุณยิ้มออก เขาเข้ามานะคะทำให้เรามีความอบอุ่นใจนะคะตรงนี้นะ มีโอกาสพัฒนาได้นะคะตรงนี้นะ ขึ้นมาเป็นการเริ่มต้นเข้ามาทางสายเพื่อนสายงานหรือกัลยาณมิตรหรือแม้แต่ไปงานแต่งงานเลี้ยงรุ่นกับใครก็ตามนะคะอย่าอยู่โดดเดี่ยวนะคนคนนี้อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือผ่านการเจ็บปวดและเสียใจมาไม่ นะคะเหมือนคุณเลยและความสัมพันธ์เราจะไม่เหมือนที่ผ่านมาคุณทุกข์ใจอะไรมาเยอะแล้วหมดแล้วซึ่งวิบากกรรมจัดเม้นเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่คู่ควร กับความรักดีๆ กับความซื่อสัตย์และจริงใจเขานะคะคุณกับเขาจะเติมเต็มกันละกันนะคะเพื่อนๆ ทีนี้แม่หมอขอดูที่ผ่านมานิดนึง บางคนอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนู นะคะแล้วก็เดมเพลอร์ราศีเมษลัคนาเมษต่างชาติก็ได้นะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกรเดอะเดทพิจิกลัคนาพิจิกนะ ที่ผ่านมาโอสิบดาบ ไม่มีใครเจ็บและเสียใจเท่าคุณอีกแล้วถูกแทงข้างหลังหรือเหนื่อยกับความรักนี้นอนจมกองเลือดนะคะตรงนี้นะเหนื่อยมาเยอะเพื่อนๆตรงนี้นะห้าดาบเป็นสภาวะที่ห่างออกมาเจ็บและเสียใจบางคนมีเรื่องความไม่เข้าใจความมีอีโก้ความมีทิฐินะคะตรงนี้ได้ด้วยนะคะ สี่ดาบบางคนนิ่งเงียบไปในความสัมพันธ์จะเอายังไงดีส่วนฉันนะคะคำว่าเงียบนิ่งแปลว่าเราจบกันหรือเปล่านะคะทำไมไม่คุยไม่เคลียร์บางคนนะคะ หกดาบเป็นการที่คุณอยากมูฟออกมาจากตรงนี้เพราะมันว่างเปล่าเหนื่อยเหลือเกินกับความรักครั้งนี้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ หกไม้เท้าคือการเดินหน้า นะคะกับความสำเร็จของตัวเองกับการรักตัวเองกับการอยู่กับตัวเองนี่แหละค่ะ เก้าถ้วยนะคะ ขึ้นมานะคะคุณไม่อยากจะเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกของใครนะคะตรงนี้นะ จัตติกนะคะชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ความรักครั้งนี้มันมีอะไรที่จะต้องตัดสินใจจะต้องเลือกในความสัมพันธ์นะคะ บางคนมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะเช่นฝั่งคุณพ่อคุณแม่คุณพี่คุณน้องหรือสภาวะแวดล้อมบางอย่างที่ทำให้เราไปกันไม่ได้ นะคะ ปัญหาเราก็มีอยู่แล้วนะ แล้วยังมีคนที่มาทับซ้อนอีก บางคนนะคะ ปิดกั้นมีกำแพงต่อกันไม่คุยกันหรือนิ่งเงียบ คุณพยายามแล้วนะในความสัมพันธ์นี้ ควีนดาบผู้นี้เจ็บและเสียใจค่ะเพื่อนๆ มือที่ผายออกไปคุณคงให้โอกาสทั้งตัวเองและเขาแล้วล่ะ แต่มือที่ถือดาบเราเจ็บแล้วเราอยากจะตัด แต่พอกลับมาเราก็ยังให้อภัย บางคนเป็นความรักที่อายุแตกต่างกันมากๆจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะความห่างไกลหรืออายุก็ได้นะคะ ตรงนี้นะ สเตนนะคะ สิงห์ลัคนาสิงห์ คุณพยายามแล้วล่ะในความรักความสัมพันธ์นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่คุณเต็มหมดแล้ว พยายามอยู่ฝ่ายเดียว เขาไม่เห็นสนใจ นะ10เหรียญบางคนนะคะ อาจจะเคยอยู่เป็นแฟนเป็นครอบครัวแล้วด้วย หรือคาดหวังที่จะอยู่ด้วยกัน แต่วันนี้มันไม่มีอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ช่างมันเนาะปล่อยไป มาดูปัจจุบัน คนที่คุณจะคบ คนที่คุณจะเจอ หรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็นก็ได้นะ มาส่องดูกันความรักธาตุน้ำ ไพ่จัดเมนนะคะ หรือไพ่คามาไพ่เดียวกัน นะคะ มันอาจจะเป็นช่วงที่เป็นวิบากกรรมที่ทำให้เราต้องพัดพรากห่างเหิน มีคนมาแทรกมาซ้อน นะคะ มีคนที่ทำให้เราไปกันไม่ได้นะคะ หรือเป็นเพราะเราก็ได้ที่จะหมด เขาเรียกว่าหมดกรรมต่อกันนะคะ The Hermit ชาวกันลัคนากัน เขาเงียบ เขานิ่งใส่คุณนะคะ แต่คิดทบทวนนะ ในสภาวะที่นิ่งเงียบ แม่หมอว่าธาตุน้ำเนี่ย เป็นคนที่ชอบทำสมาธิ สวดมนต์ไหว้พระ คุณจะมีเซนส์มีลางสังหรณ์นะคะ ไนท์ถือไม้เท้าคนนี้อาจจะเป็นคนไกลที่เดินทางบ่อยก็ได้นะ 6ถ้วยนะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนเดิมๆ คนที่คุณคุ้นเคยไม่ว่าจะเพื่อนเก่า ไม่ว่าคนที่คุณเคยคุยแล้วห่างหายกันไป หรือแม้แต่คนที่เคยเป็นแฟนคุณก็ได้นะคะ เป็นคนเก่าได้ด้วยนะคะ คำว่าคนเก่าแม่หมอบอกนี่คือคนเก่าคือ คนไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนกันก็ตามนะคะ จบกันไปเลิกกันไปก็คือคนเก่า หรือไม่ก็คือห่างกันไป นะคะ หรือไม่ก็คือคนที่เคยคุยกันไม่ว่าจะไม่ใช่สถานะแฟนก็ตามเขาเรียกคนเก่าได้นะคะ แต่ถ้าใหม่ก็คือใหม่เอี่ยมเลยไม่ได้รู้จักมักจีกันมาก่อนนะคะ เพิ่งเริ่มต้นใหม่ๆอันนั้นนะคะ 6เหรียญนะคะ แม่หมอว่าเขาก็นึกถึงคุณนะ คะ ตรงนี้ขึ้นมา 2ดาบนะคะ อาการสับสนและลังเลว่าจะเอายังไงในความสัมพันธ์นี้ จัตติกนะคะ 10ถ้วยนะคะ 5ไม้เท้า 10ถ้วย 1ถ้วยนะคะ The Sun The Temperance ควีนถือไม้เท้า นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นคิงถ้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ แม่หมอบอกพูดว่าโสดนะคะ คิงถ้วย แล้วก็คุณอยู่ตรงนี้นะคะ ควีนถ้วยที่อยู่โดดเดี่ยวตรงนี้ คุณจะไม่โดดเดี่ยวอยู่แล้วคนโสด จงศรัทธาแล้วคิดว่าเราจะต้องเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่ คนที่คู่ควร กับเรา เรามีคู่นะคะ ให้คุณคิดอย่างนี้ แต่ถ้าคุณปิดกั้นความรู้สึกตัวเองกำแพง โอ้ฉันโสดมานานฉันไม่มีหรอก หรือฉันโอ้ไม่น่าทุกข์ใจมานานไม่น่ามีอะไรแล้วไม่น่ามีคนของเราแล้วเราไม่มีคู่ มันก็จะตอกย้ำซ้ำๆตรงนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาอย่างนั้นนะ แม่หมอพูดถึงคนโสดก่อนนะคะ ที่คุณกำลังจะเจอหรือไม่คุณกำลังคุยนะคะ ตรงนี้นะยังไม่ได้พัฒนาแต่ว่ากำลังคุยก็ได้ คนคนนี้นะคะจะเข้ามาเติมเต็มในความรู้สึกความสัมพันธ์ของคุณ เหมือนพวกคุณนะคะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่มาเจอกันเห็นไหมคะ ไพ่คู่อยู่ตรงนี้ออกมา ไพ่ Wheel of Fortune ไพ่จักรวาล ไพ่พรหมลิขิตนำมา คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่แตกต่างกับเรา ไม่ว่าจะอายุหรือหน้าตาทางสังคม ความมีชื่อเสียงนะคะ ตรงนี้ต่างภาษาต่างชาติได้ด้วยนะคะ The Emperor ความรักนี้พร้อมที่จะเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน เขาเป็นคนเด่นนะคะเพื่อนๆนะ เป็นคนเด่น เป็นคนมีชื่อเสียง โปรไฟล์ดีเลยแหละ และเป็นคนที่ทำให้คุณยิ้มได้ละค่ะ ที่สำคัญนะ ทำให้เรามีความสุข ทำให้เราอบอุ่นสิบถ้วยขึ้นมาแล้วนะ อบอุ่นใจเมื่อเจอเขา เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่รู้สึกได้ว่าเป็นคนที่ใช่ของคุณ ทีนี้มาดูคนที่มีประเด็นนะคะ คนที่มีปัญหา ห้าไม้เท้าขึ้นมาแล้วนะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยอยู่กับคนนี้เป็นแฟนนะคะ เป็นสถานะครอบครัวพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน แต่เพราะว่ามันมีปัญหาเรื่องทัศนคติก็ได้นะ เช่นอายุที่มีความแตกต่าง บางคนนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกคนนะ บางคนก็ความห่างไกล หรือบางคนเนี่ยเป็นการปรับตัวบางสิ่งบางอย่าง หรือมีสภาวะที่หลายๆฝ่าย ถ้าไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาทำให้เรามีปัญหา ตอนนี้เขากำลัง นิ่งและคิดทบทวนว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ แต่แม่หมอว่าเขารักและคิดถึงคุณ ความรักนี้เขาคิดว่าการเป็นผู้ให้และได้รับ มันหมายถึงหนึ่งเดียวเนี่ยเขาคิดถึงคุณ เดี๋ยวอีกหน่อยเขาจะตื่นรู้ แล้วอยากจะกลับมาเป็นคู่กัลยาณมิตร คู่แท้ของคุณ นะคะ การห่างเหินกันไม่มีกันและกัน เมื่อวันเวลาผ่านไป เขาจะคิดได้และทบทวนนะคะเพื่อนๆบางตรงนี้นะ แต่ถ้าไม่มีใครกลับมาแม่หมออยากให้คุณเริ่มต้นใหม่ นะเริ่มต้นกับชีวิตใหม่ เริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่ มีคนเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรเป็นคู่ของคุณ นะคะ ตรงนี้นะ ไพ่มันออกมาแบบนั้นเนาะ มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้างนะธาตุน้ำเป็นยังไง คนที่คุณจะคบ คนที่คุณคุย หรือแม้แต่คนที่เป็นประเด็น The World นะคะ ใบแรกเลย Justice Hierophant พฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มีใครอธิษฐานขอพรอะไรไว้นะคะ 8ไม้เท้า The Emperor The Empress เขาคิดว่าคุณเป็นคู่เขาเลยนะคะ เนี่ยขึ้นมาเนี่ย โอ้ Wheel of Fortune นะคะ Knight ถือไม้เท้า ควีนเหรียญ นะคะ The Sun 9ดาบค่ะเพื่อนๆมาดูคนที่มีประเด็นก่อนนะคะ ใครที่เคยอยู่เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัวแล้วก็นึกถึงกัน นะคะแม่หมอว่าเขายังมีพลังงานจิตที่พวกคุณนึกถึงกันอยู่เขาก็เครียดในสภาวะนี้นะคะแม่หมอเขาคิดว่า เขาคิดถึงคุณอยู่นะเขาคิดว่าคุณนี่แหละคือคนที่ใช่สำหรับเขารอโอกาสรอจังหวะรอที่จะเคลียร์เพราะว่ามันมีบางอย่างที่มันเป็นประเด็นและเป็นปัญหาไม่ว่าจะคนหลายฝ่ายมาทำให้เราวุ่นวายหรือบางคนเป็นความห่างไกล นะคะหรือความคิดที่ไม่ตรงกันนะคะถ้าคุณเป็นคู่กันแม่หมอพูดถึงตรงนี้จริงๆนะคะ ถ้าเป็นคู่กันเนี่ยไม่แคล้วกันหรอกแต่ถ้าเป็นแค่วิบากกรรมที่จรมาเจอกันคุณต้องจบ เพื่อให้เราได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะอันนี้นะคะเขาจะเกิดการคิดได้ชั่งใจ ไม่มีใครแทนที่คุณได้ไพ่ The World นะคะคุณคือโลกทั้งใบของเขาแม่หมอว่าเขานึกถึงคุณนะเขาอยากพูดอยากคุยอยากทักทายอยากกลับมาอันนี้นะคะสำหรับคนที่มีประเด็นสำหรับคนที่โชคชะตาวาสนาพวกคุณยังคิดถึงกันอยู่เป็นคู่กันอยู่เป็นสถานะแฟนหรือครอบครัวหรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน แต่ถ้าโสดนะคะเพื่อนๆโสดหรือคุณจบกับใครมานานแม่หมอบอกเลยว่า1เหรียญคนคนนี้ นะคะเป็นคนหน้าตาดีโปรไฟล์ดีเป็นคนมีเงินมีทองเป็นคนที่มีตำแหน่งการงานโตหรือเป็นคนที่ต่างชาติต่างประเทศก็ได้นะคะเขาคิดว่าคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขานะคะ Emperor Empress ไพ่คู่ออกมานะคะตรงนี้นะ Justice เป็นคนที่ให้และได้รับพอๆกันกับคุณเขาบอกว่าการเจอคุณมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นพรหมลิขิตแต่เขาอาจจะเป็นคนคิดเยอะคิดมากนิดนึง นะคะ The Sun นะ เขารู้สึกว่าการเจอคุณนะทำให้เขายิ้มได้และมีความสุขค่ะเพื่อนๆ นะคะ9ดาบเขาอาจจะเป็นคนที่วิตกกังวลบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าความห่างไกลหรือความแตกต่างบางสิ่งบางอย่างก็ได้แต่เขาไม่ได้แตกแยกนะเขาอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเลยแหละ นะคะ แม่หมอว่าคุณจะเจอคู่เจอคนที่ใช่ของคุณแล้วถ้าโสดมานานนะคะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้มีพรหมลิขิตนะคะ จักรวาลนี้ดึงความรักเข้ามาหาคุณ มาดูความรักนะคะเป็นยังไงบ้างในปักแรกของเดือนเมษาเนาะของชาว ธาตุน้ำนะ ดวงความรักธาตุน้ำ10เหรียญนะคะธาตุน้ำต้องการความเติมเต็ม ทั้งถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกเหรียญคือการจับต้องได้คือทรัพย์สินเงินทองคุณจะได้คนที่ถูกใจนะคะช่วยเหลือเกื้อกูล นาต่อกันเนาะนะคะ ดีต่อใจ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎคนที่อาจจะเดินทางบ่อยหรือเป็นคนต่างชาติเป็นคนที่พยายามเพื่อคุณมีโอกาสได้เดินทางเจอกันด้วยนะถ้าใครคุยกันช่วงนี้นะคะ1เหรียญนะคะ6ไม้เท้านะคะ คิงเหรียญขออภัยค่ะควีนเหรียญนะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ สามเหรียญ สี่ไม้เท้า ควีนถือไม้เท้า The Sun นะคะ มันถึงเวลาแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆที่เราจะต้อง นะหันหลังให้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ใช่ แล้วก็ move ตัวเองออกมา หมายถึงความรู้สึกนะคะ ตรงนี้นะ The Hermit นะคะ โอเค ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ ขอให้เรามีแสงสว่างแห่งสติปัญญา และเจอความรัก เจอใครก็มีแต่ความชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะ ถ้าเหรียญเนี่ยแม่หมอบอกว่าตัวแทนของเหรียญทอง การปิดทองแท้นะคะเพื่อนๆนะคะ ขอให้เราได้พบเจอความรักที่แท้จริง รักเราด้วยความบริสุทธิ์ใจนะคะ คนโสดนะคะ แม่หมอบอกแล้วว่าสิ้นสุดแล้วของการรอคอย มันถึงเวลาแล้วที่พรหมลิขิตจะดึงความรักความสัมพันธ์มาให้คุณ เป็นความรักที่พึงหวังได้ถึงความเติมเต็มและอบอุ่น นะคะ มันเต็มแล้วไง10เหรียญ10ถ้วยถ้วยก็คืออารมณ์ความรู้สึกแปลว่า คนคนนี้คือคนที่ใช่10เหรียญคือการซื้อทรัพย์สินเงินทองที่เราคบกันแล้วบ่งบอกถึงความมั่นคง support กันและกัน ถ้าใครคุยกับใครอยู่ช่วงนี้แม่หมอว่าจะมีโอกาสได้เดินทางมาเจอกันแล้วจะชัดเจน ทิศทางมองถึงอนาคตพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน เป็นความรักที่สดใส เป็นความรักที่อบอุ่นและเติมเต็มนะคะ มีโอกาสถึงได้พูดเรื่องการมั่นหมายการแต่งงาน แต่ถ้าโสดสนิทมีเกณฑ์ได้พบคนที่ใช่นะคะ เพื่อนๆเป็นคนคู่บุญคู่กัลยาณมิตรที่ support ความรู้สึกเราได้นะคะ ตรงนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแม่หมอพูดเลย นะคะ ตรงนี้มันขึ้นเหมือนกันนะ คนที่มีปัญหา ที่ไม่ได้เกี่ยวกับมือที่3แม่หมอขอชี้ชัดไปตรงนี้นะ คนที่ พวกคุณมีปัญหาเรื่องความวุ่นวายสถานการณ์ที่มันไม่เอื้อให้พวกคุณนะคะ เป็นครอบครัวกันแล้วมีเกณฑ์ได้กลับมาปรับความเข้าใจ มีเกณฑ์ได้กลับมา มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ มีใครจะกลับมาขอโอกาสกับคุณ มีใครจะมาง้อคุณนะคะ ตรงนี้นะ เนี่ยมาค่ะมาคืนดีมาเป็นแฟนมาเป็นครอบครัว นะคะ ตรงนี้มีใครสวดมนต์ไหว้พระ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาถ้าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับกันและกันนะคะ ตรงนี้นะ เขาก็เฝ้ามองอยู่ นะ หรือบางครั้งคนเราติดผิดพลาดได้ในสิ่งที่ทำช่วงเวลานั้นที่ไม่ได้เอาใจใส่ดูแลกัน ต่างคนต่างมีทิฐิอีโก้อาจจะกลับมาแล้วเริ่มต้นใหม่ นะคะ แล้วกลับมาเติมเต็มกัน แต่ถ้าไม่ได้มีใครกลับมาโสดจริงๆ หรือจบกับใครมาเนิ่นนาน แม่หมอชี้ชัดไปเลยว่าคุณนะคะ หมายถึงว่าในไพ่อะนะ แม่หมอพูดตามไพ่หมอนะ นอกนั้นมันคงไม่ตรงกับทุกคน คุณจะได้เจอใครที่คุณจะได้เจอใครสักคนที่เป็นคู่พรหมลิขิต โชคชะตาเข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์ของคุณ แล้วเติบโต นะคะ มั่นคงต่อกันเป็นคู่ที่พึ่งพาอาศัยช่วยเหลือเกื้อกูลกันเป็นคู่กัลยาณมิตรเลยล่ะค่ะ ตรงนี้ ขอบคุณมากมายนะคะ ชาวธาตุน้ำ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะ